สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ มาถึงบ้านแม่มี่เนาะ บ้านผมเรียก นี่ต้นผักหวานนะครับ FC ผักหวานปลูกนะ โอ้ ยอดใหญ่จริงๆ โอ้ย ก็นี่ครับ มาดูว่าจะทำอะไรเนาะ มาดูกันนะครับ FC
เออ เก็บไปแกงเลย
โอ้ ผักหวาน นี่ครับ โอ้ย ดอกผักหวานนะครับนี่ อันนี้ยอดอ้วนๆ เลยนะครับนี่ โอ้ ดอกผักหวานเขานี่ โอ้ย สุดยอดนะครับ เอาไปดู ด้านในก็มีต้นผักหวานนะครับนี่ หลาย เยอะอยู่เนาะ
หัวเข่า อู้หู ต้นนั้นน่ะจนเริ่มมาเป็นสีทองเลยยอดทั้งหมด
โอ้
แต่ว่ามันลีบเนาะ มันไม่ได้กินน้ำ
มันขาดน้ำ
มันขาดน้ำนะพี่น้อง
เขาเพิ่งจะรดเนาะ
โอ้ ท่อจนแตกแล้ว ของเราก็จะแตกแบบนี้วะเนาะ
แตกนะ ต้องใส่ท่อใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย นี่ผักหวานนะครับ FC โอ้ ยอด ทั้งยอดทั้งดอกนนนี่นะครับ FC โอ้ เจ๋วเลยนะครับ FC นี่ ปลูกผักหวานใส่ท่อนะครับ FC นี่จะแตกแล้ว ท่อแตกเลย เพราะว่ามีต้นลำไยด้วยเนาะ ต้นผักหวานด้วยนะครับ FC เขาไม่ตัดออกเลยเนาะ ต้นลำไยนะครับ FC เขาไม่ตัดเลย เขาเอาไว้เลยนะครับ FC ให้มันเป็นพี่เลี้ยงเนาะ ให้มันใหญ่นะครับ FC โอ้ย อันนี้ผักหวานสงสัยจะเป็นผักหวานดงเนาะ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับ FC นี่ ต้นนี้เป็นผักหวานดง เพราะว่าใบมันไม่เหมือนกันเนาะ ใบมันจะยาว ถ้าเป็นผักหวานโคกเนี่ยใบมันจะสั้นเนาะ นี่มันต่างกันเนาะ ใบผักหวานดงกับผักหวานโคกเนี่ย ผักหวานโคกนี่ใบมันจะใหญ่ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นี่เป็นผักหวานดง ผักหวานหลังภูเขาหลวง ภูหลวงเนาะ นี่ มันจะ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ผักหวานดง โอ้ หลายต้นนะครับ FC นี่ สะออนผักหวานเนาะ ยอดใหญ่จริงๆ นะครับนี่ อ่ะ นี่ครับ ไป มาเลาะชมสวนของแม่มี่เนาะ เขาเรียก บ้านผมเรียกว่าแม่มี่เนาะ อยู่ในนู้นไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงเนาะ ก็ สวนมาทางปลูกทั้งผักหวานปลูกทั้งมันสำปะหลังนะครับ FC เนาะ โอ้ หุ่นโน่นนี่ก็มีนะครับ FC เขาจะไม่ตัดไม่หักไม่ตัดออกเนาะต้นลำไยนะครับ FC เขาจะปล่อยไว้เลย ปล่อยให้มันขึ้นกับต้นผักหวานเนาะ นี่ครับ เห็นไหมแถวนี้ก็ผักหวาน โอ้ ดอกมัน สุดยอดเลยนะครับ FC ดอกผักหวานเนาะนี่มาบ้าน อันนี้ก็ต้นผักหวานเหมือนกันนะครับพี่ ต้นผักหวานโคกต้นนี้มันออกก่อนเพื่อนเนาะ นี่ครับ นะครับก็พาเลาะชมก่อนนะครับพี่ซี ก็ลุ้น นี่ครับก็มา นี่เขามีน้ำรดเนาะ เดี๋ยวต้นผักหวานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นท่อก็จะแตกหมดเลยนะครับพี่ซี แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ารากมันจะลงไปสู่ดินได้ โอ้ย แบบนี้แหละครับพี่ซี โอ้ ถ้าปลูกเยอะๆนี่ไม่ต้องขึ้นไปหาบนเขาเลยนะครับพี่ซีผักหวานนี่ เอาอยู่ที่บ้านก็ โอ้ยได้สุดยอดพอกินเนาะ สุดยอดเลยนี่ครับปลูกผักหวานเนี่ย ถ้าอยากได้ให้มันใหญ่เร็วๆมันโตเร็วๆเนาะเอาฝุ่นขี้ไก่ขี้วัวเนาะเข้ามาซี FC มาใส่เลย มาใส่แล้วก็มันใหญ่มันโตขึ้นแล้วก็เก็บเราก็ใส่ฝุ่นรดน้ำโอ้ยมันจะได้ดกเนาะยอดมันจะได้เยอะๆนะครับ FC อันนี้ต้นลิ้นจี่นี่ครับ สวน บ้านหลังสวนสวนหลังบ้านนะครับ FC อ้าวนี่ครับก็มาปลูกทั้งมะเขือทั้งพริกเนาะก็โอ้ยเจ๋วเลยโอ้ยบ้านผมก็ปลูกอยู่ครับปลูกอะไรปลูกผักหวาน ปลูกผักหวานบ้านผมก็ปลูกเนาะเพราะว่ามันยังไม่ใหญ่เนาะต้นใหญ่ก็มีนะเก็บไปแกงกินแล้วครับพี่ซีก็นี่ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ